ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับ พ่อแต้มคนเดิม Channel อีกเนาะพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยเฮานะครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัว ครับเก้าสิบเข้าตรงๆนะครับงวดที่ผ่านมา ครับไปได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มกันได้เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดรัฐบาลไทยเฮาออก แปดศูนย์สาม สี่แปดหนึ่งครับเลขล่างก็ออกเก้าศูนย์เนาะพี่น้อง ครับ เลขเด็ดสี่แยกคอกวัว เห็นปะครับงวดที่ผ่านมาเลขในตารางปะครับ สามสองศูนย์ เจ็ดเก้าหก ครับวิ่งบนล่างบนล่างสองกับเก้าเน้นที่เก้า ครับเก้าศูนย์เข้าตรงๆนะครับเด้อแต่เพิ่นมาเน้นเก้าสี่เก้าเจ็ด เข้าเก้าศูนย์นะพี่น้อง ครับ เอามือนี้พอเตรียมภาพมาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ สิบหกเนาะพี่น้องเนาะ สิบหกเมษายน ครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวนะครับ ครับมาเบิ่งเลขในตารางก่อนนะพี่น้องเด้อ ซาแดกกะสร้างมันได้พี่น้องเนาะ หนึ่ง สาม ห้า หก สี่ เจ็ดนะครับ ชัดเจนบ่พี่น้องหนึ่งสามห้าหกสี่เจ็ดนะครับเด้อเลขในตาราง ครับวันนี้เพิ่นเอามาเด่นบนล่างพี่น้อง สามกับหกนะครับ สามกับหกเน้นที่สามพี่น้อง ครับส่วนจับคู่นะครับ สามห้า สามหก สามเจ็ดนะครับ หกนะครับ หกหนึ่ง หกห้า หกสี่นะครับ ครับเน้นสามหกสามเจ็ดได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าสามหาตัวหนึ่งเข้ามาเข้าเก่านะครับ ครับ เลขสามตัวพี่น้อง ครับแค่นี้พี่น้องสามสองหางเลขสามตัว ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับมาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ วันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกเจ็ดเนาะครับเนาะเลขเด็ดสี่แยกคอกวัว ครับเลขในตารางกันหนึ่งสามห้าหกสี่เจ็ด นะครับถ้า เอฟ ซี บ่มักที่เพิ่นจับคู่ให้เขาก็สามารถจับวินเอาแน่นก็ได้ นะครับงวดที่ผ่านมากับเก้าศูนย์เข้าตรงๆเข้าล่างนะครับเนาะ ครับอันนี้เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อต้องเข้าใจตามนั้นนะครับบนล่าง สามกับหกเน้นที่สามนะครับ ครับสามห้า สามหก สามเจ็ด หกหนึ่ง หกห้า หกสี่ ครับส่วนเลขสามตัวกับศูนย์ สามเจ็ด ศูนย์ สามหกนะพี่น้อง ครับเอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมขอเน้นย้ำไปพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืม ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกทุกคนนะครับ เอาพ่อแต้มขอฝากช่องไว้เด้อพี่น้องเด้อช่องใหม่ของพ่อแต้มนะครับ ช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel เด้อพี่น้องเด้อจำไว้นะครับกับช่องพ่อแต้มพารวยคนละช่องกันนะครับ เอา อย่าลืมนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม